สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ สี่ เม ไม่ใช่สิ สี่ พฤษภาคม หกแปด นะครับ เราพามาชมรถเข้าใหม่คันนะครับ คันนี้คือ Yamaha Dragstar สี่ร้อย ตัวคลาสสิกนะครับ คันนี้มีทะเบียนนะ รถค่อนข้างสวย สภาพค่อนข้างหายาก รายละเอียดตัวรถ สภาพรถเป็นไงบ้าง ไปชมกันครับ เป็น Yamaha Dragstar สี่ร้อยหนึ่ง คันที่สภาพค่อนข้างดีและตัดสินใจซื้อเข้ามานะ ให้ดูสภาพโดยรอบก่อน คันนี้คือ Yamaha Dragstar สี่ร้อย นะครับ เป็นตัวคลาสสิก ความหายากของคันนี้ก็คือ หนึ่ง คันนี้เป็นสีพิเศษ หรือว่าสี limited นะครับ เป็นโครงขาวตัวรถสีขาวแดงนะ ผลิตมาไม่เยอะนะครับ หายากไหม หายากถ้าถามผมนะ สอง ด้วยความเป็นสีพิเศษแล้วนะ บวกกับสภาพรถที่เราได้มาเนี่ย ยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับ คันนี้ชุดสีเดิมโรงงาน สภาพเดิมโรงงานจากที่ญี่ปุ่น ชุดสีสวยมากนะ สภาพรถใหม่มากนะครับ รถคันนี้ผลิตน่าจะประมาณปี สองพัน ต้นๆน่ะ ประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง ปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า ก็ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปี เป็นอย่างต่ำนะ แต่ว่าสภาพรถเนี่ย โคตรจะขัดแย้งนะครับ เพราะว่าสภาพมันค่อนข้างใหม่มาก และดูเป็น original จากโรงงานจากญี่ปุ่นมากๆ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ตัดสินใจซื้อคันนี้เข้ามานะครับ เรามาดูสภาพรถแบบละเอียดกันครับ เรื่องยางก่อน คันนี้ยางสภาพดีทั้งหน้าและหลังนะครับ ให้ดูดอกยางก่อน ข้างหน้า ไอ อาร์ ซี ลายไฟนะครับ ดอกเต็มขนยางยังอยู่นะ ข้างหลังน่าจะเป็นดันล็อป ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดอกยางสภาพดีเช่นกันนะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยอาจจะมีเปื่อยแก้มนิดหน่อย แต่ว่ายางถือว่าดอกถือว่าโอเคนะ ท่านได้ยางสภาพดีไปแล้วนะครับ ถัดมาไล่ดูสภาพรถ โดยรวมสวย อันนี้ท่านกำลังดูรถอายุ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ปีนะนะครับ ขอบล้อไม่มีสนิมนะครับ ซี่รวบเดิมโรงงานนะ โดยรวมผมถือว่ายังสภาพดีนะนะครับ สีเป็นทูโทนนะครับ ขาวแดง ตัวโลโก้คลาสสิกนะครับ ที่หุ้มโช้คเดิมไฟเลี้ยวเดิมนะ คันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ สีโครงขาวไฟหน้าจะเป็นสีขาวมาจากโรงงานนะ ข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นรอยเหมือนวาด เป็น custom paint เป็นงานวาดนะนะครับ ตุ๊กตาเดิมแฮนด์เดิมกระจกเดิมจากโรงงานนะครับ ของแต่งที่ติดมาที่เห็นอย่างเดียวคือกันล้มนะอันนี้ตรงรุ่น Dragstar สี่ร้อย นะครับ แล้วก็คันนี้ได้เป็นปีใหม่ใหม่ดิจิตอลแล้ว ปกติถ้าเป็นโครงขาวสีขาวแดง two-tone เนี่ย จะผลิตเฉพาะปีใหม่เท่านั้นนะครับ ปีเก่าไม่มีผลิตนะ ก็ถ้าเห็นเป็นสีเนี้ย บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องใหม่ดิจิตอลนะ เรามาดูสภาพชุดสีไล่ตั้งแต่เริ่มเลย อันนี้เมื่อกี้ไม่มีนะ น่าจะเป็นนกขี้นะครับ โอเคนะ ให้ดูความงาม โครงรถเนี่ยจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ ให้ดูสภาพชุดสี โคตรใหม่ คือใหม่ในที่นี้คือรถ ยี่สิบสอง ปีแต่สภาพเนี้ยผมถือว่าใหม่มาก ใหม่จัดเลยแล้วกันอะดูความเงานะ อันนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะ original นะนะครับ ข้างบนก็จะเป็นไมดิจิตอลมีเกบอกน้ำมันแล้วนะ ตุ๊กตาเดิม ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ กระจกเดิมโรงงาน กองโครเมียมสวยจัดนะ กองเดิมเครื่องดำนะครับ เป็นปีใหม่ไมดิจิตอลก็จะให้พักเท้าตัวใหญ่ แป้นเบรกตัวใหญ่มานะครับ โลโก้ Dragstar อ่ะ เครื่องจะเป็นเครื่องดำนะครับ ฝาข้างสีขาว ท่อเดิมโรงงานนะครับนะคันนี้ตอนได้มาเบาะขาด ผมเอาไปหุ้มใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับ สภาพดี สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ดูคิ้วโครเมียมนะครับ บังโคลนหลัง ดูอะไรดูดุม ดู ดูสีของเฟรม ขาวจั๊วะ ดูความ ความเดิมของดุมเดิมนะ ล้อไม่มีสนิมนะครับ ล้อหลังไม่มีสนิมนะ คันนี้ได้ทะเบียนสวยนะครับ เลขเก้าตัวเดียวนะ ไฟท้ายเดิม ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ เพลาเดิม สังเกต สังเกตสวิงอาร์มเนี่ย ก็ยังใหม่อยู่นะ ดูขาวๆ ที่ล็อกหมวกนะครับ ชุดสีเดิมโรงงาน โลโก้ยามาฮ่า ความเงายังสวยงามอยู่นะ มาดูอ่ะดูเบาะก่อนนะครับ เบาะหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ นะ ตอนได้มาซื้อรถมาขาดขาดทั้งสองข้างเลย ก็หุ้มหุ้มใหม่ให้มันเรียบร้อย รถมันสวยอยู่แล้ว นะครับ เบาะขาดไม่ได้ เราต้องเก็บใหม่นะ ให้ดูสภาพเครื่อง นะครับ ดูสภาพชุดสีก่อน นะ อันนี้คือสีเดิมนะ โคตรเงาอ่ะ คือเห็นท้องฟ้าไหม นะครับ เครื่องเนี่ยถ้าเป็นปีใหม่ไม่ได้ต้อนนะครับจะเป็นเครื่องดำแล้วก็ให้ฟอร์บอร์ดใหญ่มาแล้วก็ตบเกียร์มีตบหน้าตบหลังนะ นะครับไมค์ที่เอ่อไมค์อนาล็อกจะไม่มีนะครับ มีให้เฉพาะปีใหม่ นะ โดยรวมผมถือว่ารถสวยมากนะนะครับ ก่อนไปฟังเสียงเครื่อง ถ้าตำหนิคันนี้ ผมว่าอาจจะเป็นตำหนิร่องรอยตามการใช้งานอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นแล้วกัน แต่ว่าน้อยมากนะ ความเงาของชุดสีเนี่ย ผมว่ายังสวย ถือว่าสวยจัดเลยแหละ นะ เดินวนรอบรถอีกเดี๋ยวก่อนสตาร์ทเครื่อง เนี่ย ดูสังเกตดูโครงข้างใน ดูตะเกียบ ดูสวิงอาร์ม ยังขาวอยู่เลย นะ ไฟหน้านะ ดูโครเมียม ดูขอบล้อเนี่ย ไม่มีซี่ลวด ไม่มีสนิมเลย นะ ซี่ลวดเดิมเก่าๆจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ ไม่มีสนิมนะ เครื่องเนี่ย เดิมๆแห้งๆเลย นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน คันนี้ผมว่าเสียงเพราะนะ อ่า คิดว่าผ่ามาแล้ว ผ่ามากำลังดี เสียงทุ้มๆนุ่มๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ทีเดียวติดนะ เดินเบาๆ นิ่งๆ มาดูระบบไฟกันก่อน นะครับ ไฟหน้านะครับ สูงต่ำ อ่า ไฟเลี้ยว นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายติดนะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ ดัง ไฟฉุกเฉิน นะครับ นะติดหมด เดี๋ยวมาลองเบิ้ลเครื่องดูครับ สังเกตสังเกตการเดินเบาของเครื่องนะ นิ่งจัด เครื่องเงียบมาก นะ ลองเบิ้ลดูครับ ติดมือนะ ดูนะ ไม่ต้องเบิ้ลคันเร่งช่วยนะครับ สตาร์ทง่ายมากคันนี้ ครับ คันนี้ หายากบอกเลยนะ หนึ่ง สีหายาก สอง สภาพหายาก นะ คือสีเนี้ย สภาพเนี้ย ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ ส่วนใหญ่ก็จะ ถ้าแบบถ้าเขาเป็นรถไม่ได้รักษาอาจจะเริ่มเหลืองๆแล้ว ถ้าเป็นสีเนี้ยนะ ถ้าเป็นสีขาวนะ แต่คันเนี้ย จั๊วะเลย ขาวจั๊วะ ขาวสว่าง นะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้มีทะเบียนนะครับ อ่ะ เรื่องทะเบียนแจ้งเพื่อนๆก่อน คันนี้เป็นทะเบียนโอนนอกนะครับ คำว่าโอนนอกเพื่อนๆสงสัยยังไง รบกวนท่านที่สนใจโทรถามผม เดี๋ยวผมอธิบายให้ นะครับ คันนี้เราขายไม่แพงนะ มีทะเบียนนะครับ มีเล่ม ถูกต้องครบทุกอย่าง นะครับ ต่อภาษีได้ปกตินะครับ โอนเปลี่ยนชื่อได้ปกติ ทะเบียนอุบลนะ นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ทะเบียนสวยด้วยนะ ทะเบียนเลขเก้านะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามค่ายนะครับ ก็สภาพเนี้ย ราคาเนี้ย ไม่ค่อยมีหรอก <laughs> และคิดว่าน่าจะอยู่ไม่นาน นะ ถ้าใครเข้าใจนะครับ หรือใครสงสัยอะไรเงี้ย โทรถามที่ร้านได้ ยินดีอธิบายให้นะครับ ก็สนใจสอบถามได้ครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ไม่ไกลเกิน สองร้อย กิโลเมตร ส่งฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ